ร้องเป็นจริงเป็นจังสักเพลงนึงครับ
ดีครับ
ครับงั้นคุณช่วยถือให้ผมหน่อยนะครับผมร้อง
ผมเป่าเป็นนะฮะ
อะไรนะ
ผมเป่าได้
กูนึกแล้วเชียวครับ ครับ ผมจะร้องเพลงคุณมองอะไรฮะ คุณหันไปมองตรงนู้นทำไมฮะ
ก็ผมคิดว่าผมจะเล่นมุกที่ว่าเป่าตรงนี้ แล้วคุณจะได้บอกว่าไม่ใช่ต้องเป่าตรงนี้
โอเคครับถ้างั้น
ทีนี้คุณจะรับผมหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ถ้าคุณเล่นมาแล้ว
เตรียมตัวนะ ผมจะเริ่มเล่นแล้ว
โอเคครับ
ผมก็บริ
คุณไม่เป่าอะไรทางนั้น
ทำไง ผมจะไปตรงนี้ไง
ไม่ได้หรอก
ทำไง
มันเป่าทางนี้คุณนี่
เห็นไหมผมว่าแล้วคุณต้องพูดอย่างนี้
ถูก
กูว่าดีมากเลยนะที่พวกเราแยกกันเนี่ย
ครับผม ขอมอบเพลงนี้ให้กับคนทางบ้านนะครับ
โอ้โหนี่ผมหนีมาตรงนี้มึงยัง ตามมาเหยียบส้นตีนกูตรงนี้
ผมขอโทษน้องคุณไตรรงค์ด้วยครับผมกะ
เอาโอเคครับ
ครับผม
ร้องเพลงหนึ่ง
หัวใจคิดฮอดนะฮะนักดนตรีทุกท่านนะครับเพลงของแดง จิตรกรผมบริจาคไป3 ล้านแล้วนะฮะ เดี๋ยวครับน้องเดี๋ยวครับน้องคุณไตรรงค์ครับ
ครับ
ผมไม่เอาดีกว่าฮะ อันนี้ผมเอาไปเก็บดีกว่า
ผมก็เป่าเหมือนคุณเลยนะ
ครับคุณเป่าเหี้ยกับผมอีก เก็บนะฮะอันนี้มันแพงฮะพี่ครับพี่น้องคุณไตรรงค์ครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคุณรู้ไหมเนี่ย
คอริเนต
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่ใช่เขาเรียกซากาโม
คุณเป่าทีไรผมหิวกาแฟทุกทีเลย
เดี๋ยว ผมร้องเดี๋ยวสุรพลเขารออยู่นานแล้ว
ครับครับผมขอร้องครับ
ผมบริจาค900ครับผมมีสิทธิ์ไหมฮะ
มี
ดนตรีครับ
อะไรล่ะคุณเนี่ย
เฮ้ยโทรศัพท์ใครดังวะ เฮ้ย
ไม่ใช่ครับพี่ครับ
ฮะ
เขาเอาคีย์บอร์ดทำฮะเป็นคอมพิวเตอร์ฮะ
เอาคีย์บอร์ดทำคุณจะร้องเพลงโอ้โหผมตกขอโทษ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเดินตามออกไป เล่นดนตรีพักเนื้อเดินตามออกไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันดังตรงนี้ ฮัลโหลฮัลโหล ไม่ดังอ่ะ
พี่เทพครับ
ฮะ
ไอ้เฮียมึงโง่มากเลยครับ นี่ครับเนี่ยเขากดตรงเนี้ย
โอ้ โทรอ๋อเข้าเพลง
เขากด ใช่ครับ
โทรผมไม่รู้
เราดึงไม่อยู่ด้วย
แหมปีนี้งานชุกเหลือเกินนะ
ดึงไม่อยู่
เฮ้ยกูว่าตัดโทรศัพท์ไม่เอาดีกว่า
มันไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้เพราะผมนักธุรกิจผมน้ำข้าวกล้องผมต้องโทรมาบ่อย
ไม่ได้นะครับเพราะว่าผมเพลงนี้มันต้องมีเสียงโทรศัพท์ด้วยเพราะ
เอาที่หลังอะไรดังที่หลังเลย
ไม่ได้ครับเพราะว่ามันต้องมีต่อเสียงผู้หญิงต่อ
โทรศัพท์แล้วผมมันใจวืบเลยอ่ะนึกว่าใครโทรศัพท์จอน้ำข้าว
เอาแบบว่าเขาวิ่งพรวดพลาดอะไรก็ช่างเขาดีกว่าเราก็ไปตามของเรา
ครับ โอเคครับ
เพราะว่าแต่ก่อนนี้ไม่เป็นนะ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มผสมสูตรน้ำข้าวกล้องแล้วชิมทุกวัน
ผมเคยทานแล้วครับ
เป็นยังไง
อร่อยมากเลยเหมือนน้ำข้าวหมาเลยครับ
โอ้ยมึงพูดซะหัวยุ่งเลย
ครับมาเลยครับ เอ้า มึงก็เอาที่พอดนตรีมาปั๊บก็พินมึงขึ้นก่อนเลยพินก่อนแล้วก็เบสตาม
พินนะ
พิน ตริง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 นะไอ้เหี้ยพี่เทพไปเล่นให้มันดูหน่อยดิ
โอ้โหอย่าเลยชิบหายเดี๋ยวก็ไม่ได้ร้องหรอก
รอ
เอามา
กลิ้งกลิ้งอีก โทรศัพท์โทรศัพท์
ฮัลโหล
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวกูทำโทรศัพท์ให้
ฮะ
เดี๋ยวผมทำโทรศัพท์ให้ไหนตรงไหนไหน
กูจะได้ร้องไหมเนี่ย
โอเค เป๊ะเลยนะ
ครับ
ก่อนดนตรีจะมาใช่ไหม
มาก่อนเพื่อนเลย
มาก่อนเพื่อนเลยนะ
ครับ มา ถูกต้อง คือว่าเป็นจังหวะเป็นจังหวะที่พี่ถ้าพี่ไม่เป็นจังหวะมันก็เสียงมันก็ดังกบกับเสียงพิณเนี่ย
ได้ โอเคเป็นจังหวะนะ
ครับพี่
ได้ผมน้องไตรรงค์ผมรู้
ครับครับครับ ก็เอาให้มันจบสายดิ
เอาเลยนะ
เอาให้จบสายเลยจะไปกิ๊กอะไรเอาให้มันจบสาย
โอเคผมน้องไตรรงค์ผมรู้ไง
เอามาตอนนี้
มันเป็นบ้านคนรวยมีหลายตัวนะกดพร้อมกันได้ นะขอโทษบ้านคนรวยมีหลายตัว
มันสนุกมันนั่นน่ะมันสนุกมันนั่นน่ะ พี่ครับเดี๋ยวก่อน มันไม่ได้เอาเสียงโทรศัพท์เป็นเสียงคีย์บอร์ดพี่
ก็ให้เป็นจังหวะกูว่าเป็นจังหวะแล้ว
มันไม่ใช่อย่างนั้น มันกดทีสองทีก็คือเลิกเลย
จดจริง
เลิกเลยไม่ต้องยุ่งกับมันกดสองที
หยุดเลย
หยุดเลย
โอเค
กดสองทีกรีกรี
พอเลย
กรีกรีหยุด
สองทีพอ
พอ
โอเค
พอ
เลิกเลย
มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่เทพคือพี่กดให้เป็นจังหวะตรีกตรีกสองครั้งแล้วก็กีตาร์จะทำเป็นเสียงพิณแล้วก็ตามมาไม่ใช่ว่าสองทีหยุดเลยไม่ใช่พี่เดินหนีไม่ใช่อย่างนั้น
โอเค
เอา มา เอาดิ เอาเลยอันนี้ตอนนี้เอาเลย
เออนะ
สองทีกลิ้ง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 
กูกลัวจะพลาดต้องดูก่อนว่าเอาตรงไหนแน่ๆนะ เอาแน่นะ
หนึ่งสองสาม
สามกดเลยเปล่า
พอหนึ่งสองสามแล้วกดเลย
โอเค
หนึ่งสองสาม
สองนี่เต็มตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ ครั้งที่สองนี่ขยับมือไว้
อ๋อขยับ
ขยับมือไว้เตรียมที่จะลง
สามปุ้ม
มึงไปตามพ่อมาคุยกูไปพี่น้อยไป พี่น้อยกูน่าจะเข้าใจมากกว่า
คุณหันษาดิฉันอยากให้คุณใจเย็นๆลงกว่านี้สักหน่อยเคลียร์กันได้นี่คะ
พอสามปั๊บเอาเลย
เอาเลยนะ
เอ้ยมาเดี๋ยวแต่ใจเดี๋ยวรับรองกูเคลียร์ให้แป๊บเดียว
โอเคได้เลย
นะ ได้ละ ได้ละ
สีเสื้อกูนี่ก็บอกจังหวัดแล้วกัน เขาชื่อหันษาเหรอ
ค่ะ
อ๋อ โอเคฮะ
เอามา เยี่ยมนี่แหละตอนนี้มา ไม่อันนี้อันหลังนี่ไม่เอาแล้วพี่ มึงไปบอกเขาสิมึงก็บอกเขาสิเขาจะได้เข้าใจมึงบอกเขาสิ
นี่ เล่นอย่างนี้กดตรงนี้นั้น
ไม่ใช่มึง มึงนี่บอกเขา
ใคร กูบอกหรือมันบอกนะ กูบอกหรือมันบอกอ่ะ
มึงเนี่ย
มึงเนี่ยนะ
มึงนี่บอก
แล้วกูแล้วเป็นกูหรือมึงอ่ะ
พี่เป็นกู
กูเป็นกูอันนี้เป็นมึง
พี่เป็นกู นี่เป็นมึง
เป็นมึงอ๋อ
มึงนี่บอกกู
อ๋อ
เข้าใจป่ะมึงบอกกูเข้าใจไหม
ไอ้บอกมึงทำไมมึงรู้แล้วมัน บอกมึงได้ยังไงมึงรู้นั้นต้องบอกกูดิ
ก็นั่นแหละบอกกูเนี่ยบอกกูเนี่ย
บอกกูก็บอกมึงอะดิ ก็บอกกูดิ ใช่ไหมอะ
บอกผม บอกผม
ไม่มีแล้ว ไม่มีอะ
มึงบอกมันมึงบอกมันว่าสองที
นี่กูมันอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้เป็นกูอยู่
มึงให้สัญญาณดีกว่าถ้ามึงให้สัญญาณเขา ตึบตึบก็ให้กดถ้ามึงไม่ให้สัญญาณ
กูให้สัญญาณมันไปหลายทีแล้ว กู
กูให้แทนกูให้แทน
กูได้แต่ว่าผมต้องการไอ้ที่มันเจาะเจาะหรือว่าไม่ให้พลาดนั่น
ทีนี้พอผมยกขึ้นมาปุ้งปึ้งอย่างนี้ก็หยุด
ปึ้งปุ้ง ผมก็
ถ้าผมยกก็ปุ้งปุ้งก็กด
ไม่ใช่ตอนยกนี่กูดีดหรือว่าไม่ดีด
โอ้โห <laughs> ดีดถ้าผมยก อ่า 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 อ่าอุ้ย
โอเค
โอเค
นะ
เอาพร้อมไหมยัง
อ้าว
พร้อมแล้ว
ไปแล้วเขายกมือนั่นน่ะ
เอาแน่หรือยังอ่ะ
เอาแล้ว
ให้แน่แน่นะกลัวพลาดนั้นเดี๋ยวแกล้งมายกอะไรถ้าเป็นจักกูเล่นมุกนี้ไม่เอานะ
เอาจริง
จริงๆนะ
เอาจริง
กูกลัวมึงเล่นมุกอยู่เรื่อยอ่ะ
เอาจริง
จริงๆนะ ไหนส่งสายตาหน่อย โอเค
เอางี้ดีกว่า มึงสนุกมึงสนุกมึงมากใช่ไหมเนี่ย
มึงยกมือทำไมอ่ะ อ๋อเอาแฉ่ง
กลัวไม้มาใส่ปาก
เอาแฉ่งให้แฉ่งคนเดียวนะ โอเคโอเค
อ่ะดนตรีพร้อมนะ โอเคซ้อมให้เข้าใจเลย
เอ้ยพี่ มึงไปบอกมันดิ มึงไปบอกมันอ่ะเออ ไปบอกมัน ไปบอกมันว่าเอาสองทีเขายกสองทีเอาสองทีไป
ไม่ต้องบอกมันเลยมันชอบสองทีอยู่แล้ว
ไปบอกมัน
สองที สองทีนะรู้ไหม
ไม่เอาสามมั้งเหรอ
ทำไมถึงได้โง่อย่างนี้
ทำไมโง่
อายเขาไหมเนี่ยน้องๆ
อายเขาไหม เอา มึงดูหัวมันเป็นอย่างไรอะ พลาดพลั้งนะเข้าง่ายออกยากนะ มันมีเงี้ยงด้วยนั้น ดูมันเล่น
ดีอ่ะ ดีกว่าเอาฝั่งนี้กูไม่เอาฝั่งนี้กูจะหมุนอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าฝั่งนี้นะเวนเลยอะ ซ่อมเข้าอู่กันยุ่งนะ
บอกว่าเอาสองที
จะทะเลาะกับน้องเขาไหมเนี่ยอายเขาไหมหม่ำมันอายุเท่าไหร่แล้วตัวเองเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วแก่หรือยังเนี่ย
ว่า50 กว่าแล้ว
ก็นั่นน่ะสิมันน่าจะฉลาดนะเนี่ย
ฉลาดไม่ฉลาดก็ได้กันแล้วกันนะ
พี่แบบโง่ๆดิ
หลอกให้มึงตัวอ่อนได้ ไปไปอย่าต้องเสือกเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวต้องจ่ายเงินค่าตัวมึงอีก
มา
หม่ำ
ฮะ
ไปกับพี่เถอะ
อะไรนะ
เบื่อแล้วโง่
เฮ้ย
อย่าไปทำอย่างนั้นไม่ดีหรอกเรา
ช่วงนี้อย่าไปเลยเมนมันมาอยู่
โอ้มาอะไรไม่มีประโยชน์มีเมีย
เอาเลยลอง
มาสองที ดนตรี นี่มึงถอยออก กูเนี่ย ตั้งแต่คณะแตกอยู่มองมัวหมด เอาไม่กดอ่ะ
นะ
ไม่กดอ่ะ
มันน้อยสองทีไม่อยากกดแล้ว
อ่ะงั้นสาม
ไม่เอาไม่เอา
สี่อ่ะ
ไม่เอาถ้ากูกดกูกดตลอด ไม่กดเลยให้ดนตรีมาเล่นเลย
เอากดสองทีพอ มา
ไปเลยไปกลางๆตรงกลางเลย
เต้นเลยตามปกติ เต้นสวยๆ ฮัลโหลสวัสดีจ้าจะว่ากับผู้ใดค่ะ
กับคนที่ว่าอยู่นี่ล่ะ
อันข่อยมีผัวแล้วจ้า
ว่าเป็นอย่างดอก บ่มีธุระ แต่โทรหาเพราะว่าโอ้ แลกเหรียญมาหยอด มาเต้นข้างๆสิมาเต้นใกล้ๆนี่
เออ
มันจะได้กลมกลืน
เออ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยนี่อีอุอีหญิง คือว่ามึงเต้นใกล้ไป พอเต้นใกล้ไปแล้วสภาพของมึงมาดูสิ คือว่าเต้นให้มันพอดีพอดีมาอยู่แค่แบบซบๆหลายๆแค่พอ
ชอบนะกูรู้ไอ้ชอบ ชอบ
หรือว่าเอาเต้นเอาแค่เบียดเบียดพอเบียดเบียดพออยู่ลาดพร้าว71ใช่ไหม ขอไปส่งมันบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าเอาตังค่าแท็กซี่มาดีกว่า นี่รู้มากแต้มแก่ด้วย เอาแค่สีสีนะเอาแค่สีสีไม่ถึงกับสีเอาสี เอาแค่สีนะฮะ เอาอะไร
เขาไม่เคยเต้นจังหวะสี่
มันนั่นแหละเอา step สี่ไม่ต้องถึง step สี่
มันมี8กับ2
นั่นแหละเอาแค่สีไม่ต้องถึงกับ step สี่
เด็กเด็กเด็กมันบางทีเด็กมันไม่เข้าใจน้อยน้อยน้อยเอาประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเนี่ยเขาเนี่ยหางเครื่องเก่าเอาลองร้องให้ลองร้อง
บ่มีธุระ แต่โทรหาเพราะตอนนี้คือฮอด เนี่ยแลกเหรียญมาหยอด
อ่า
ตู้โทรศัพท์หนึ่งครั้ง อะไร
ไอ้นี่คล่องแล้วก็นะกดหัวเนี่ย เข้าใจยังจ๊ะ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจแล้วนะ
นี่ชื่ออู้ใช่ไหม
โอ้โหหม่ำเว้ย
โอ้ยขนโอ้ย
มึงดูดิ
อย่างนี้มึงเอ้ยกูโต๊ดอย่างเดียวไม่มีกักเลยเนี่ย เล่นไพ่กับกูถ้าเล่นไพ่กับกูกูจะเด้งซะให้เข็ด ถ้า <coughs> เล่นดัมมี่กูก็จะอมทั้งคืน กูไม่โง่กูไม่โง่กับใคร
นี่ คน รายการนี้รายการบริจาคการกุศลนะคะ
ครับ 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 <coughs> ว่างๆไปเล่นไพ่กันนะ ดัมมี่กูจะปี้ซะให้เข็ด ปี้แม่งทุกใบปี้แม่งทุกใบเลยทั้งปี้ทั้งอมเลย เกิดเลยกู
ทำไมมดกัดเหรอ
อ่ะมาเริ่มต้นเลยฮะโอเคครับ
80 เที่ยวแล้วไอ้เนี่ย
บ่มีธุระ แต่โทรหาเพราะว่าคือฮอ แลกเหรียญมาหยอด ตู้โทรศัพท์ค้าง อยากฟังเสียงหวานเต็มใจให้มีค่า จางไว้บ่เห็นหน้านาง เฮ้ยข้างในดีกว่าข้างในดีกว่าไหม
และขอเสียงปรบมือให้กับคุณหันษาด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมคะเงินของเรามาแล้วค่ะ30 กว่าล้านแล้วค่ะขอเสียงปรบมือกับผู้บริจาคด้วยค่ะ แดนเซอร์ของเรายังอยู่นะคะ
พาน้องเขาไปส่งหน่อยพาน้องไปส่งหน่อย
ฮะ ฮะ
เอาน้ำมาส่งก่อน
พาน้องไปส่ง
เชิญอันนี้เลยฮะ
พบกับน้องสุรพล น้องสุรพล
เข้าที่เดี๋ยวเข้าที่เข้าที่
ขอขอบคุณท่านมากที่เรียกเสียงประชาชนร่วมกันบริจาคเยอะมาก
แม่ แม่ นี่มันเล่นอย่างนี้กูสาขอบคุณมันอีกเลย
เอาท่านเป็นถึงน้องท่านนายกฮะ นายกสมาคมสำล้อเหรอคะ